มิสเปอร์น้อหนึ่งใหญ่น,นอ้อมาบิคคาวิลีเปิดปิดลานข้าวโพดนะครับให้ดูบรรยากาศนะ้ะโอ้หนุ่มหนุ่มสองรานสองรานเทพพิธะเนี่ย

မရတော့လားဖလာမရတော့လားဖလာဘာစမြေလဲအဲ့ဒါမှမပြောဘောဆက်ရင်းတော့ဖလာဘာပြောလဲဆက်ပြီးတော့ဒီတော့ပြင်းနေတယ်ဘီရက်လိုလားမရတော့ဘူးပြောလိုက်နေနာနဲ့နင်းနေတယ်ခေါ်ပြီး มาได้เลเอ็มาังงมาอางนักนวารนตอนี่ะมานี่บอกว่าทัวันเนี่ยบด้วยแส่แด่วีมานัร萨อันนี้มันเนี่ยทุบตีพันไรเตอร์ลาคนนี้ะเสื้อแดงี่ดอกแลสิกลเนี่ยอย่าไปทำอย่างนั้นเนี่ย

มารับข้าวโพดเก็บแล้วกันไม่ได้ใส่ไม่ไเป็นยังถ้าเสียเวลาถ้านำมามีแล้วัไ่เปนไรจัดไปโอ้ดีทอรดีเยวนี่ต่อสีดรื่าต่อสีงวดต่อสีงวดดลี่โอ้ดดลี่โอ้ดิดีเล่ มันมันอะไร <laughs> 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 <laughs>